ก่อนหน้านี้นะฮะอย่างที่บอกกันไปว่ามีภาพคู่รถที่ถูกเขียนด้วยถ้อยคำที่รุนแรงออกมาภาพนี้นะครับแต่เซ็นเซอร์ไว้นะฮะคุณมัมคนสวยคุณพลอย เฌอมาลย์ก็เลยออกอาการบอกว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคนะล่าสุดเธอก็บอกนะฮะบอกว่ากลัวว่าคนดูเนี่ยจะไม่ชอบเหมือนกันเพราะว่าโปรโมทแรงเกินไปแถมบทในละครก็ดราม่าหนักมากครับจนออกปากว่าอยากจะเบรกกับแนวดราม่าสัก7 เดือนแล้วก็ลองฉีกไปเล่นแนวตลกๆดูบ้างครับเพราะว่าก็เครียดเกินไปส่วนทริปสมุยแน่นอนแหละว่าก็มีชุดว่ายน้ำนะฮะก็โชว์ว้าวสูงก็บอกว่าไม่มีใครว่าอะไรความรักกับหวานใจก็แฮปปี้ดีค่ะ
เขาเป็นคนสมุยอยู่ที่นั่นพลอยก็บินเดี่ยวไปเลยพัก
แซ่บสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แซ่บริมทะเล
ข้าวไปทะเลนั่งพับเพียบไม่ได้จริงๆอะค่ะ <laughs> ใช่จะใส่เสื้อคอเต่าก็ไม่ได้มันร้อนไปก็ใส่ชุดว่ายน้ำเลยนะตามเรื่องตามราวขี้เห่อะไงแหมออกกำลังกายเยอะขี้เห่อะกว่านิดนึง
ใครว่าอะไรใช่ไหมคะ
ใครไม่กล้าว่าหรอกค่ะ ไม่กล้าว่าค่ะชุดว่ายน้ำเป็นเรื่องปกติก็พยายามแบบฟิตหุ่นนะคะเพราะว่าช่วงถ่ายละครหนักๆเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมีช่วงหนึ่งขี้เกียจกลับมาขี้เกียจก็เลยแบบไปฟิตหุ่นกับแอบสูตอะไรเงี้ยเขาก็ปรับรูปร่างก็เลยงานขายนิดนึง
เรา happy นะมีความสุขหัวใจเรา happy
ดีค่ะดีค่ะตอนนี้ก็ละครโควิดทำอะไรได้ล่ะคะตอนนี้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้
นางฟ้าปีกอย่างนี้เนอะ
ค่ะ
แสดงว่ารัก
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ